สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาติดกาดเบ็ด2ตานะครับ หรือว่าเบ็ด2ทางนั่นเองนะครับ หลายครั้งเราไปซื้อกบกระโดดกบส่ายมาแล้วไม่มีกาดติดมาด้วยนะครับ เราก็ต้องซื้อท่อยางนะครับ ท่อติดกาดนี้หรือว่าท่อกาดเนี่ยนะครับ มาเพื่อจะทำกาดนะครับ วิธีการใส่กาดนะครับ วิธีที่ผมจะแนะนำนี้มันเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ แต่ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีที่สุดนะครับ ถ้าเป็นวิธีที่ดีที่สุดคือเขาจะใช้พวกลวดพวกอะไรแล้วก็ ให้ มันแน่นหนากว่านี้นะครับ ถามว่าวิธีนี้ มันสามารถใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการผูกผู้ของเรานี้นะครับ ให้แบบไม่ให้มันเกะกะนะครับ เรา รัดหนังยางรัด ผู้ของเราแล้วนะครับ เราก็มาใส่กาดนะครับ พอดีผมเหลือกาดอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งไว้เลยแล้วกัน การใส่กาดนะครับ บางคนเขาอาจจะทำเป็นเส้นเดียวนะครับ แต่การทำเป็นเส้นเดียวนั้น เสียงหายไปเฉยเลย แต่การทำเป็นเส้นเดียวนะครับ มันจะต้องสอด ท่อยางเราเข้าไปในตรง ห่วง เข้าไปในห่วงกบด้วยนะครับ ถ้าเกิด ห่วงตูดกบเรามันใหญ่นะครับ มันก็สามารถทำเป็นเส้นเดียวได้นะครับ นี้ผมจะทำเป็น2เส้นนะครับ ผมจะแบ่งครึ่งไว้เลย เพราะว่าผมมีเหลืออยู่แค่นี้นะครับ บางท่าน อาจจะเกี่ยวแบบนี้นะครับ ถ้าเกี่ยวแบบนี้ คือถ้าเสียบแบบนี้ มันจะมี ระยะโค้งของกาดเนี่ย สั้นนะครับ แต่ผมจะเกี่ยวแบบนี้ก็คือ นี่ครับ วัดประมาณเงี่ยงเบ็ดนี่ครับ แล้วก็ปักตรงนี้ นะครับ ปักตรงนี้แล้วก็ เสียบ ให้มัน ทะลุออกมาตรง รูท่อนะครับ ก็คือ แบบนี้นะครับ ท่อมันอาจจะใสๆเนี่ย แล้วเราก็ถางนี้ออกเราก็ลูด ถางนี้แล้วก็ลูดนะครับ คือถ้าทำแบบนี้ช่วงโค้งของกาดมันจะได้นะครับ วัดตรงนี้ให้เลย เลยเงี่ยงเบ็ดมาหน่อยนึงนะครับนี่ แล้วเราก็ปักลงตรงนี้ ให้ปลายเบ็ดนั้นทะลุออกไปตรงปลายท่อตรงรูท่อนะครับ นะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับแล้วเราก็จะโค้ง แล้วเราจะกด ประมาณนี้ให้มัน เป็นทรงนี้นะครับนี่ฮะ เราก็ตัด ตรงนี้ครับก่อนจะถึงเงี้ยงนิดนึงนี่ครับ แต่ก่อนจะตัดเราก็จัดให้มันได้ก่อนว่าเราจะเอา ให้มันอยู่ประมาณไหน คือถ้าใครมีท่อยางเหลือเยอะอยู่พอทำได้หลายตัวก็ ให้ทำทีละฝั่งนะครับแล้วก็วัดตัด บางทีผม ทำแล้วผมมองกล้องนะครับผมทำตามดูที่กล้องนะครับบางทีมันก็ทำแบบ ติดๆขัดๆเพราะผม คิดว่าเวลาคนดูเขาจะต้องดูที่จอนะครับไม่ใช่ดูที่วิธีผมทำ เราก็จะได้ทรงนี้นะครับ ใช้ไฟแช็กลนบางๆนะครับ ต้องย้ำนะครับว่าลนบางๆนะครับอย่าไปลนแบบ คือถ้าลน โดนไฟหน่อยหนึ่งตัวนี้มันจะอ่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะลนมากนะครับจับทรงไว้ก่อนนะครับจับทรงไว้ก่อน ก็มาลนตรงโค้งนี้หน่อยๆนะครับ บางๆนะครับเพราะว่าท่อหดไอ้ท่อนี้เราโดนไฟ ได้ไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับ ระวังผู้เราด้วยนะครับ นี่ครับเก็บทรงได้แบบนี้ นะครับ เราก็จะผ่าตรงนี้นะครับ ผ่าเพื่อเวลาปลากัด เบ็ดเราจะโผล่นะครับ วิธีการผ่านะครับต้องผ่าตรงสันนะ ตรงสันเบ็ดเราเนี่ย นะครับ บางคนอาจจะเอาอะไรขีดมาร์กไว้ก็ได้นะครับ และเราสามารถเปิดการ์ดแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าการ์ดของเรามันโค้งอยู่แล้ว ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมดูข้อคิดดีๆท้ายคลิปสวัสดีครับผม